บ้านใครไม่มีดินปลูกนะครับไปหาดินปลูกอยู่แถวบ้านก็จะมีแต่ก้อนหินนะครับผม ลองเอาอันนี้ไปร่อนดูเหมือนผมนะครับผมนะฮะนี่แข็งแรงทนทานนะครับผมสามารถใช้งานดีนะครับเนี่ยแล้วก็ร่อนเอาดิน สวยๆแบบนี้นี่เห็นไหม ละเอียดยิบพร้อมเอาไปเพาะต้นไม้เพาะต้นกล้าได้ดีเลยนะครับผมเนาะ พวกเศษก้อนหินก้อนอะไรต่างๆนะฮะได้หมดเลยนะมันจะออกหมดพวกรากไม้อะไรต่างๆนะฮะนี่อ่ามันก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนี่รากหญ้าพวกหัวเง่าหญ้าต่างๆนี่ก็สามารถเอาออกได้ง่ายเลยนะครับผมพวกก้อนหินพวกอะไรก็เอาออกก็จะได้ดินเพาะต้นไม้สวยๆแบบนี้นะครับผมเห็นไหมใช้งานง่ายนะครับมีความถี่อยู่หลายขนาดนะครับนอกจากเอามาร่อนดินแบบนี้นะฮะร่อนเมล็ดพันธุ์ต่างๆก็ได้นะพวกถั่วพวกข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับได้หมดเลยนะครับผมนี่เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับใช้งานดีมีประโยชน์ก็เลยบอกต่อนะใครสนใจจัดเลยเลยผมทิ้งพิกัดที่ลิงก์หน้าคลิปนะครับ